สวัสดีครับคลิปนี้มาเล่น RV 11 กับเด็กเหี้ยนั่นกันกูจับไม่เล่นแวนกูอ่อนให้ แล้วคลิปนี้กูจะมาเล่น นี่ตัวที่กูได้มานะ ทุกคนเข้าใจว่ามันก็เรียกมีกา ใจเย็นเพื่อนอัดคลิปอยู่เพื่อนเพื่อนใจเย็น เพื่อนใจเย็นเพื่อนเฮือตาย โอ้กูแตกเอาไม่ทำสั่งเมื่อกี้นี้ เต็มเลยลูกเต็มเลยลูกข้ามเลยลูกข้ามเลยลูกสามลูก ข้ามเลยลูกมันตายลูกข้ามมัน เฮ้ยเพื่อนมึงโหดเกินอ่ะเพื่อน เพื่อนโหดเกิน เฮ้ยเพื่อนโหดเกินหรือเปล่าเพื่อน เพื่อนป้อมกูเพื่อนเพื่อนป้อมกู เพื่อนป้อมกู เพื่อนป้อมกูเพื่อนเพื่อนเพื่อนป้อมกู เพื่อนป้อมกู ไอ้คีบป้อมกูคีบได้ยินคีบ คีบคีบป้อมกู คีบ คีบป้อมกู เฮียแล้วคีบไอ้นายโอ้โหคีบแม่งกวน กูตาย กูตายอีกแล้วสักนี้กูมา เพื่อนตีมันเพื่อนตีมันเพื่อนเพื่อนเพื่อนตีมันเพื่อนตีมัน อีดอกเฮ้ยกูตายแล้วเพื่อน เฮ้ยกูตายแล้วเพื่อนโอ้ เพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อน เย้ ป้อมกูป้อมกูเพื่อน กูยิงแม่งเลย เพื่อนป้อมกูเพื่อนป้อมกู เพื่อนป้อมกูเพื่อนเพื่อนเพื่อนป้อมกู เพื่อนป้อมกู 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 เพื่อนป้อมกูเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน เพื่อนกูรักมึงเพื่อน เพื่อนกูรักมึง เพื่อน เพื่อนกูรักมึงเพื่อน เพื่อนกูตายเพื่อน อะไรของมึงอีกอะไรของมึงอีกไอเด็กกระบอก มาตีป้อมกันมาเพื่อนมา มันเหี้ยใช้ดาบเนี่ย คิดว่ามึงโหดเหรอ มึงตีป้อมกูไปมึงตีป้อมกูไปเพื่อนมึงตีป้อมกูไป ไปกูต่อมึงตีป้อมกูเลยเพื่อน เพื่อนตีป้อมกูแตกเลยเพื่อน เพื่อนกูยอมแพ้เพื่อนคลิปหน้ากูอัดต่อ เพื่อนเพื่อนเพื่อนออกทั้งหน่อย สำหรับคลิปนี้กูจะไม่ยอม เพื่อนกูยอมแพ้เพื่อนเพื่อนกูยอมแพ้เลย ตีป้อมหมดเลยเพื่อนตีป้อมหมดเลย เพื่อนกูยอมแพ้เพื่อนเพื่อนกูยอมแพ้มึง เพื่อนกูยอมแพ้ตีป้อมกูเลยเพื่อน เพื่อนกูยอมแพ้เพื่อน เพื่อนกูยอมแพ้กูได้ยิงมึงไป เพื่อนกูยอมแพ้ไงนะเพื่อน เราเป็นเพื่อนกันนะเพื่อน ป้อมแตก คลิปนี้กูแพ้ไป ตามเคยนะ หนูๆถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย รักพวกมึงจริงกูแพ้ คอมเมนต์มาได้ถ้าอยากเล่นต่อก็คอมเมนต์มาได้นะ ROV เนี่ย 1-1หมวดอะไรก็ได้คอมเมนต์มา